แม้ว่าเราเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตาม ยังไงก็สามีเนี่ย ละให้เลือกระหว่างพระเจ้ากับเขา ถ้าเราเลือกพระเจ้า สามีก็อารมณ์เสีย เพราะว่า ส่วนใหญ่สามีนะครับคิดว่าศาสนาคืออะไร ทำไมศาสนาใหญ่กว่าสามี คนหนึ่งที่เชื่อพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของตัวเอง ยอมให้พระองค์เป็นผู้ช่วยให้รอดของตัวเอง ยอมให้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าของตัวเองเท่านั้นนะครับ งั้นจากนั้นไปนะครับ มีสอง สองกรณีที่หนึ่งก็สามีสมมติสามีนะครับ อยู่เฉยๆ ก็เขาก็มาให้เกียรติภรรยา ก็ภรรยาไม่เป็นไร ภรรยาก็ไปทางของตัวเองได้ เออ เพราะว่าเขารักภรรยายังไง แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งนะครับ ต่อต้านครับ บ้านเรา ศาสนาพุทธ บ้านเราศาสนาบรรพบุรุษ บ้านเราศาสนาแคทอลิก แต่ภรรยาอยู่ๆก็ต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วเปลี่ยนศาสนาได้ยังไง ก็เลยมีคนที่ต่อต้านด้วย อ่า บางครั้งนะครับ งั้นช่วงกรณีนั้นนะครับ เป็นช่วงที่มันทรมานเหมือนกัน เพราะว่าเราก็รักสามี เราก็รักภรรยา แล้วก็เราก็ยิ่งมีลูกนะครับ เราก็คิดถึงลูกด้วย แต่ว่าเรายอมรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่มีอีกคนหนึ่งต่อต้านเรื่องนี้มาก ก็บางคนนะครับ มันหนักแบบ อ่า มันจนต้องเลือกด้านหนึ่งด้านใด สามีหรือพระเยซูคริสต์ อ่า มันมี มีกรณีนั้นก็มีเยอะอยู่นะครับ งั้นช่วงนั้นนะครับ เราควรจะทำยังไงดีครับ ก็มีบางคน มีหลายคนที่ทำเรื่องนี้มาด้วย อ่ะนะครับ เอ่อ เอ่อ สำหรับพระคัมภีร์นะครับ แนะนำแบบนี้อยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่สามีหรือภรรยาที่เชื่อพระเยซูคริสต์ แล้วก็อีกด้านหนึ่งต่อต้าน งั้นจะอีกด้านหนึ่งนะครับ เขานะครับ ให้เราเลือกแต่พระเยซูคริสต์หรือ ขา เอ่อ สา สามีหรือภรรยา งั้นนี่เป็นกรณีที่ เอ่อ สมมุติว่าภรรยานะครับ ภรรยาเชื่อพระเยซู แต่สามีเป็นคนที่ไม่เชื่อและต่อต้าน อ่ะนะครับ งั้นเรื่องนี้นะครับ เราต้องแปลแบบนี้เลย เรานะครับ ชอบอยู่กับสามี แม้ว่าเราเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตาม ยังไงก็สามีเนี่ย ให้เลือกแต่ และให้เลือกระหว่างพระเจ้ากับเขา สมมุติถ้าเราเลือกพระเจ้า สามีก็อารมณ์เสีย เพราะว่า ส่วนใหญ่สามีนะครับคิดว่าศาสนาคืออะไรทำไมศาสนาใหญ่กว่าสามี อ่ะก็เลยบางคนนะครับก็มันโมโหได้แล้วก็เข้าใจได้เพราะว่าสามีเองก็อยากจะได้รับความรักจากภรรยาเต็มที่ อิจฉาก็ได้ ไม่พอใจก็ได้ เมื่อก่อนฟังแต่เขาแต่อยู่ๆก็ทำไมเขาฟังพระเจ้าหรือบางครั้งเราเชื่อพระเจ้าแล้วรู้ว่าชีวิตของเราก็มีความสุขมากขึ้นชีวิตเปลี่ยนก็ตาม ก็บางครั้งไม่มีสาเหตุต่อต้านอย่างเดียวก็มี งั้นช่วงนั้นเราจะทำยังไงดี แต่พระคัมภีร์ก็แนะนำเรื่องนี้ไว้อยู่นะครับ สมมุติถ้าเราแต่งงานและรับเชื่อแต่อีกด้านหนึ่งต่อต้าน นะครับงั้นพระคัมภีร์นะครับให้สามีของเราหรือภรรยาของเรานะครับให้เรา ให้เขามีทางเลือกสองทาง ทางที่หนึ่ง ถ้าเขาไม่ชอบภรรยาสมมุติว่าภรรยาเชื่อนะครับ ก็เลยสามีไม่พอใจนะครับ งั้นเราก็ให้เขามีทางเลือกที่หนึ่ง นี่เป็นคำแนะนำพระคัมภีร์นะครับที่หนึ่ง ถ้ายอมรับภรรยาที่เชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ได้และยังไงก็มัวแต่ไล่ ยังไงก็มัวแต่ ออกจากชีวิตสามีสามีไม่เห็นด้วยกับ ไม่เห็นไม่เห็นด้วย สามีไม่อยากให้ภรรยาคนนั้นอยู่กับเขางั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าโอเคออกจากเขา นี่เป็นคำแนะนำพระคัมภีร์นะครับออกจากเขา แม้ว่าเรารักมากแค่ไหนก็ตามเขาทรมานเองสามีไม่ไหวทรมานโมโห งั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าให้เกียรติการตัดสินใจเขา อ่ะนะครับแต่กรณีที่สอง นะครับ เขามีสามีก็มีทางเลือกที่หนึ่ง ยังไงก็เขา ยอม รักภรรยาของตัวเอง ไหมครับ แล้วก็ให้เกียรติการตัดสินใจภรรยาไหมครับ ถ้าคิดว่าภรรยาเป็นบุคคลที่เขารักอยู่ไหมครับ ถ้าเขายอมรับว่าภรรยาไม่ใช่ทรัพย์สินไม่ใช่ไม่ใช่ทรัพย์สินไม่ใช่เป็นของไหมครับ จึงให้เกียรติภรรยาที่เขารักได้ไหมครับ งั้นพระคัมภีร์บอกว่าอย่าทิ้งสามี ถ้าเขาชอบอยู่กับเธอ ภรรยาต้องอยู่กับเขา อ๋อนี่เป็นคำแนะนำพระคัมภีร์ ไม่ความว่า จิตใจของพระเจ้านะครับไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก คือความแตกแยกนะครับไม่ใช่มาจากพระเจ้า ความแตกแยกนะครับมาจากความบาป ทำไมพระเจ้านะครับสร้างงานแต่งงานทำไมสร้างคู่ชีวิต เพราะว่าทุกคนลองพิจารณาดูสิครับ อ่านะครับพิจารณาดูตามวิญญาณ ลองดูสิครับเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์นะครับพระเจ้าสร้างอาดัมก่อน แล้วก็บอกว่าอาดัมอยู่คนเดียวไม่ดี สิ่งที่พระองค์สร้างมาทุกอย่างสวยงามนะครับแต่สร้างอาดัมแล้ว สร้างอาดัมตามแบบพระฉายาของพระเจ้าแล้วพระองค์นะครับไม่พอใจรู้ว่าขัดอะไรสักอย่างจึงเอาซี่โครงของอาดัมมาสร้างผู้หญิง พระองค์บอกว่าอยู่คนเดียวไม่ดี ก็เลยให้ผู้ชายคนนั้นกับผู้หญิงคนนั้นนะครับให้เป็น ครอบครัวเดียวกัน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้เขาใช้ชีวิตด้วยกันให้ไปทางเดียวกันให้เขา มีความสุขซึ่งกันและกัน ให้มีความหมายซึ่งกันและกันในชีวิตที่มีชั่วคราว อ่าถ้าไม่มีความบาปเข้ามาไม่ใช่ชั่วคราวด้วยซ้ำนะครับ แต่ลองดูสิครับ แผนการของพระเจ้าก็คือ ไม่ใช่แตกแยก แตกแยกหลังจากความบาปเข้ามาครับตั้งแต่บทที่สามขึ้นไปนะครับอ๋อจึง พระเจ้าก็อยากให้อาดัมมีครอบครัวของตัวเองอย่างที่พระเจ้าเองก็พระเจ้า พระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคริสตจักรกับพระเยซูคริสต์ก็อันหนึ่งอันเดียวกัน สามีภรรยาก็อันหนึ่งอันเดียวกันและพระเยซูกับพระเจ้าก็อันหนึ่งอันเดียวกันพระวิญญาณก็พระพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อันหนึ่งอันเดียวกันแต่คนชอบ แยกแยะ คนนะครับชอบแตกแยกจึงคริสตจักรก็ยังทะเลาะกันอยู่พระคำก่อนหรือพระวิญญาณก่อน โง่เลยพระเจ้าไม่มีอะไรแตกแยกอันเดียวกันคนเดียวกันวิญญาณเดียวกันพระเจ้าองค์เดียวแต่มีสามบุคลิกแต่สามบุคลิกนั้นนะครับเรื่องเดียวกันอันเดียวกันคนเดียวกันสามีภรรยาก็เหมือนกันคนละบุคคลแต่ว่าพระเจ้าสร้างอาดัมกับเอวาเพื่อเป็นคนเดียวกันคริสตจักรก็เหมือนกัน คนชอบแตกแยกเพราะว่านี่เป็นผลแห่งความบาปยังไงแต่ว่าในพระเจ้านะครับไม่มีอะไรเลิกกัน แต่ทำไมพระเจ้าแนะนำว่าถ้าสามีไม่ไม่อยากอยู่กับภรรยาที่เชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว ทำไม เพราะว่าสามีทรมาน แต่เราก็ทิ้งความรอดไม่ได้ พระเยซูคริสต์ กับเราก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่สามี ทรมานที่เราได้อันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซูคริสต์งั้นเขาทรมาน เขาไม่ยอม งั้นมันไม่มีทางหรอกที่เรามีความสุขเขามีความสุข เพราะฉะนั้นเพื่อความสุขสามีที่ต่อต้านพระเจ้าจัดทางให้ที่เขานะครับไม่ทรมาน แต่สามีบางคนนะครับให้เลือกแต่ช่องทางเดียวยังไงก็คุณต้องทิ้งพระเจ้า แล้วก็อยู่กับอยู่กับฉัน อยากให้ภรรยาเป็นทาสของเขาทรัพย์สินของเขา งั้นภรรยาก็ทรมานอยู่ดี ก็เลยพระองค์จัดทางที่สามารถเลิกกันได้ ในกรณีนั้นนะครับ พระองค์ไม่ชอบแตกแยก แต่ห่วงอีกด้านหนึ่งที่ต่อต้านหนัก ถ้าไม่มีความสุข ภรรยาที่เชื่อพระเยซูจึงเขาทรมานตลอดเวลา ยอมรับไม่ได้ภรรยาแบบนั้น ถ้ายอมรับไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงเล่า อืม ก็เลยต้องแนะนำสองทางที่หนึ่ง ยอมรับภรรยาที่เชื่อพระเยซูคริสต์ยังรักภรรยาที่เชื่อพระเยซูได้ไหม โบสถ์ไหนก็ได้ อาจารย์ครับ เขาเนี่ยไม่อยากให้ไปโบสถ์เรา แต่เชื่อพระเยซูคริสต์แล้วให้ไปโบสถ์อื่นได้ ไม่เป็นไรไปไปโบสถ์อื่นเถิดไปโบสถ์อื่นเลย แล้วก็ให้ เรื่องนั้นเนี่ยทำให้ สามีก็ไปโบสถ์นั้นด้วยกันแล้วก็ได้ยินข่าวประเสริฐและเชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว ทั้งสองคนโตขึ้นได้อินดีดีเลยมีความสุขมากเลย นะครับก็เลยอินดีมีความสุข ก็เลยมันได้ครับหลังจากสามีโตขึ้นมารู้ว่าที่นั่นเนี่ยให้โตขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้แล้วค่อยกลับมาก็ได้ ไม่มีปัญหา อ่ะก็เลยดีที่สุดไม่เลิกกัน แต่ถ้ายังไงก็ เอาแต่ ไม่เอาแต่ไม่เอาภรรยาที่เชื่อพระเยซูคริสต์ งั้นขวาเพื่อ ไม่ทรมานของเขานะครับโอเคอินดี นะครับ เขามีทางที่เลือกได้ที่หนึ่งยอมรับภรรยารักภรรยาที่เชื่อพระเยซูหรืออีกทางหนึ่งก็คือ ไม่ยอมรับภรรยาที่เชื่อพระเยซูมีแต่สองทางครับทางที่สามไม่มีครับ สามีบางคนเอาแต่ทางที่สามไม่เอาทางที่หนึ่งกับทางที่สองแต่ขอโทษนะครับเขามีแต่ทางที่สามแต่เรานะครับมีแต่ทางที่สอง เรามีแต่สองทางนั้น เขาต้องเลือก เลือก เราไม่ใช่ทรัพย์สินเราไม่ใช่เป็นของ เราเป็นคน เราก็มีชีวิตเดียว แต่เราเลือกเธอมา แต่พระเยซูคริสต์ ตายแล้วให้เราคืนดีกับพระเจ้าพระองค์ก็อยู่ในเราเราก็อยู่ในพระองค์แต่ให้ทิ้งพระเจ้าได้ยังไง อย่างที่ผมรักรักคุณเนี่ย เราก็รักพระเจ้า แต่ว่า สามีเนื้อหนังเนี่ย อยู่นี่ แต่สามีฝ่ายวิญญาณเนี่ยอยู่ไหนเรา เราทิ้งได้ยังไง เราก็ทิ้งคุณไม่ได้แต่คุณไม่ไหวยังไง ก็เลยคุณเลือกได้ถ้าหลักเรายอมรับได้ เราไม่บังคับคุณว่าคุณก็เปลี่ยนศาสนาหรือไม่แต่ถ้าคุณยินดียอม อยู่ด้วยกับภรรยาที่เชื่อพระเยซูโอเคดีมากอันนี้เป็นกรณีที่ดีที่สุดแต่กรณีที่ไม่ดีก็คือยังไงก็คุณทรมานโอเค เราก็ไม่มีทาง ถ้าเอาทำเรานะครับไม่มีทางที่ทางที่สามนะครับลองดูสิครับเมื่อกี้ก็บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งชีวิตคนละคนเลยนะครับแล้วก็สามีคนละคนแต่เราตัดสินใจออกจากบิดามารดาและแต่งงานด้วยกันเพื่อสร้างครอบครัวใหม่ ที่ไม่มีตำหนิ แม้ว่าทะเลาะกันมากแค่ไหนก็ตามเรานะครับมีแต่ครอบครัวเดียว ผูกมัดกันแต่บอกได้ว่าคนละคนแต่เป็นกายเดียวกัน คนละคนแต่เป็นกายเดียวกันความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ได้จึงเรามีทางเลือกยังไง วันนี้เนี่ยเลือกได้ ใคร ยอมรับภรรยาที่เชื่อพระเยซูได้ไหม เราก็เอาแบบนี้ แต่ยังไงก็ยอมรับไม่ได้โอเค เราไม่อยากให้เธอทรมาน แต่เราไม่อยากแตกแยกอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าเขาเนี่ย สามีเนี่ยเอาแต่ทางที่สาม คุณต้องยกเลิกทุกอย่างอยู่กับเราให้เป็นตุ๊กตาของฉัน อันนี้มันไม่ได้อยู่ดีเราเราคนนะครับ เราคนครับ เราเลือกชีวิตตัวเองได้อย่างที่ผมเลือกเธอเนี่ย เราก็เลือกชีวิตตัวเองได้ ทางที่สามไม่ใช่บุคลิกของพระเจ้าทางที่สามเนี่ย บุคลิกพยามารครับ เราต้องมีสติ เราเป็นคนยังไงเรามีทางเลือก เรามีทางเลือก แต่เราให้เธอมีโอกาสเราอยากอยู่กับคุณ อันนี้ต้องคุยครับคุยถ้ากรณีนั้นนะครับ อืม แล้วก็ ครอบครัวที่ใช้วิธีนั้นนะครับ ส่วนช่วงแรกๆทรมานแต่ช่วงหลังๆนะครับสามีรับเชื่อกัน อ่าเรามีพยานเยอะมากเรื่องนี้ แต่ต้องคุยให้เขารู้ว่ามีแต่สองทางสำหรับเรา ถ้าคุณเอาแต่ทางที่สาม สำหรับเราเนี่ยไม่มีทางที่สามงั้นเราเนี่ยไปทางเดียวกันได้ยังไง คุณต้องเลือก เราให้คุณมีทางเลือกแต่ทางที่คุณเอามาไม่มีทางเลือก พระเจ้าให้เรามีทางเลือกเสมอ แม้ว่าพระองค์ตายบนไม้กางเขนเพื่อคืนดีกับเราเพื่ออันหนึ่งอันเดียวกันเรานะครับพระองค์ใจราคาที่สูงมากแต่พระองค์ก็ไม่บังคับให้เรารับเชื่อ เราเลือกได้ ยอมรับพระเยซูคริสต์ ที่เป็นช่วยให้รอดเราองค์พระผู้เป็นเจ้าเราหรือปฏิเสธ มนุษย์ทุกคนเลือกได้ ถ้ามีใครที่ไปนรกไม่ใช่เพราะความบาปของเขา แค่ปฏิเสธของเขาครับ ถ้ามีใครที่ไปสวรรค์ไม่ใช่เพราะการทำดีเขา เขาไปสวรรค์เพราะ เขาเชื่อพระเยซูยังไง ก็ได้คืนดีกับพระเจ้า ก็ได้กลับแผ่นดินสวรรค์ที่บังเกิดของพระเยซู เท่านั้นเอง